สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวย
ฮะ
ถามแต่ว่าบอก
รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
เอา
ขอให้ป๋าสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ป้า มันเป็นลิงมันมันมึนมาก
เป็นลิง ขี้ดื้อขี้ดื้อ
ขี้ดื้อขี้ดื้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ดัง เดี๋ยวค่อยดูว่ามันดัง
สาธุสาธุเอาลูก
ดังเงียบๆเลยเนี่ยดูว่า
เออ
สีดังอีก
เพราะว่ามันดื้อจริงนะมันดื้อแบบเด็กอ่ะมันซื่อ
ดังแบบเงียบๆดังแบบเงียบๆเลยป๋า
มันดื้อ
แล้วมันมันใส มันไม่มีเล่ห์เหลี่ยม รู้เปล่า
นี่ลายเหลี่ยมเยอะอันเนี้ยเนี่ยมันเหลี่ยมเยอะ
เหลี่ยมนะป๋านี่
มันเหลี่ยมแบบเด็ก มันไม่ใช่เหลี่ยมแบบคนโตแบบเหลี่ยมลึกอย่างนั้น มันเหลี่ยมแบบไร้เดียงสา
จ้ะเดี๋ยวจะเกิด
จ้า
เดี๋ยวใครดูถ้ามันออกเพลงมามันดังมันดังเลยเนี่ย
ปาก ขอบคุณค่ะป๋า
ไปดูว่า
คุณครับ
ค่ะป๋า
ขอบคุณครับ
ในน้ำมันเอาเสื้อตัวนี้มาฝาก
เห็นว่าพี่อะ
ฮะ
อายดาว
อ๋อ
เสื้อมาฝาก
เดี๋ยววันไหนจะแวะไปร้านน้ำหน่อยแวะแวะไปร้านน้ำ
จ้า แวะไปอุดหนุนแกหน่อยปะ
วันไหนลงมาจากกรุงเทพแวะเข้ามากินเพราะชอบกินข้าวเหนียวต้มตำอยู่แล้ว
จ้า
มันตำมาอร่อย
คิดว่าเจอเนี่ยเจอว่าจะจะกินสักหน่อยหมอตำอร่อยเนาะโอ
จ้า
นี่มาตามกินกันเมื่อกี้นะเพิ่งกลับ
ส้มตำกลาง้วันก็เอามาให้อร่อย้มากค่ะ
โอ โอ้
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนดีกว่า
ได้
มันจะดึกไอ้นี่เขาจะไปออกกำลังกาย
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
จ้าขอบคุณป้าขอบคุณค่ะ
จ้ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
เขา
ขอบคุณ
ป้าตีค่ะ
เขาเขาจะต้องออกไปออกกำลังกาย เดี๋ยวไม่รู้พรุ่งนี้จะว่างหมาเปล่าเอลจี
ครับ
ขอให้ป๋าสุขภาพ
โอ้ใกล้แล้ว
ใกล้เออใกล้เลย
ร่างกายแข็งแรงเด้อป๋าเด้อ เพราะว่าร่ำรวยป๋ารวยแล้ว
รวยยิ่งยิ่ง
อืมเหลือ
ขอให้ป๋าสุขภาพ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
เหลือแต่สุขภาพ
ร่างกายแข็งแรงก็
มันไม่ได้
แข็งแรง
พอแล้ว
ว่ามันนั่นเราเราเราชอบ
ค่ะ
เราเราเราไม่ได้ว่าเรานั่นเนี่ยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรไง
จ้า
จ้า
ดื้อๆไอเนี่ย ลูกสาวบอสโจคนเล็กอะแม่งน่ารัก
ลำแพนเหรอ
เนาะ
โอ้ น้องลำ
ลำแพน
โอ้เราแพ้มันน่ารักเนาะมันเหมือนเออมันเหมือนพ่อบอสโจอะ
พ่อสงกรานต์
ไอ้สงกรานต์
เหมือนกันเลย
ประสบการณ์เอ้า
เสือ
โอ้
คิดคือกันเลย
ยิ้มยาก
ยถ้าถ้าคนติดตามในลุงสงกรารนะที่ว่าที่ว่าแกป่วยแกอะไรนะโอ้
เออ
จ้า
โหมันเหมือนกันเปรียบเลย
เสือยิ้มยาก
โอ้โห
ไม่ยิ้มแต่ว่าวางลงแล้ว
โอ้
ลำอย่างเดียว
เนี่ยบอกว่าวันไหนต้องมาเจอมันสักวันเนี่ย น่ารัก
เดี๋ยว
เพิ่นมาเพิ่นสิ
มันเป็น ผมเลือกมาเจอ
อ๋อไม่ได้ลงมาไม่
ลูกชาย
ก็
ลงมา
มีแต่ยิ้ม
น่ารักเห็นผู้หญิงด้วย
มีแต่ยิ้มอายมีแต่ยิ้ม
รู้จักรู้จักหมดทุก
เรา
อายกัน
คนเลย
โอ้
อัธยาศัยดีดีเนาะ
FC ตัวจริง
วันหนึ่งไม่มีอะไรอะก็นอน นอนดู นอนดูคนโน้นนอนดูคนนี้นอนดูทุกคนอืมแล้วนี่ใกล้เสร็จยังอ่ะเวที
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
ไปได้เนาะไปแล้วทันไหม
อ่าเดินทางปลอดภัยแล้วเจอกันพรุ่งนี้เจอกันขอบคุณ
ไป จ้าขอบคุณ
มากนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณเด้อลูกเด้
ป๋าขอบคุณค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่ง
อขอบคุณป๋า
หลายๆ
นี้เดี๋ยวเผลอแวบมาหาพัก
จ้า
ค่ะ ครับโชคดีครับ
บ่ได้
ลูกไส้เพิ่นก็น่ารัก
โอ้ลูกชายคนกับเนาะอุ๊ย
เอายังเอายังไปเปลี่ยนก่อน
ว่าเอาอัน เอาหยังเนาะไปบ่ลูกสิไปฟิตเนส
บ่แม่นรถอันรถเพิ่นเอาไปเปลี่ยนไหม
คนน่ะรถพี่น้องงามค่ะ
อันนี้ขี่บีเอ็มมา
โอ้ว่างหันนั้น
แต่ว่าละเออ แล้วเอาอันอิหยังก่อน
ปอร์เช่
จอบ
เอาเอาปอร์เช่
จอบไทยเฮ็ดพอเบิ่งนั่นนั่น
ว่านั่งปอร์เช่
เดี๋ยวบัดที่นี่สิจกเลิกๆจกขอดในหูเลยบัดที่นี่
คุณหลายๆเด้ อค่ะ พอดีอันลูกชายปาติอันเฮียตีเพิ่นสิ
บอกว่า เอา เอาเป็นสี
เอาตอนออกมาเลย
ไป ไปฟิตเนสเพิ่นเลยแวะเอา
นั่นนั่นนั่น
ของกินมาให้นะคะเพิ่นน่ะโอ้ แบบนี้
อยากแต่มันเย็นก่อนนี่สัวม่วนของหญิงมา
ฮัลโหล
บาทนี่บาทนี่
เอามัน ดึงหัวผาไว้เพื่อไง
เอาไป
เจ้าดึงหัวผามันไว้
ตายแล้ว
จับผู้ไล่กันมันกูเลยตัวมันจะรอดไปใส่ได้
เอาเสียเท้านั่นแม่เอามัดแม่เอามัดตาแม่เท้าเอาเสียได้ในแม่รถตีของไผ
เออ
ต้องแม่นรถเลยล่ะ
ใครอยู่ใครอยู่มือแหลกเนาะ
แว่นตาเจ้าดัน
แซมมาเบิ่งอันนี้แซม
ใครอยู่มือแหลก
ควรพ่อดีหลาย เจออีกแล้ว
มาเบิ่งมาเบิ่งแว่นตา รุ่นใหม่
ยูโรได้แว่นตารุ่นใหม่แบบใหม่
มาเบิ่ง
โอ้บ่เคยมีเลยนี่
ตา
จับผู้ไล่กันมันกูเดี๋ยวตัวจับมันสิรอดไปใส่
หันไปหาไอ้แซม
ไอ้น้องลุก
เท้าเท้ายกขึ้น
ยกขึ้น อุ้มขึ้น
เอออุ้มผู้ไล่ขึ้น
อุ้มผู้ไล่ขึ้น
เอาว่าไปให้กระเทยตอกยาก
ก็เลย
มากระเทยมาไปละ
ก็เลยจะยิงเอาแตก
บอก เอาเอามันไปหากระเทย
หันไปหาหันไปหาไอ้แซมเอาผู้ไล่หันไปหาไอ้แซม
แซมแซมมาดูนี่
ก็เลยสิเหี่ยวแตก
มาเบิ่ง มาเบิ่งแว่นตารุ่นไหม
เหี่ยวแตก
เอามันไปให้กระเทยลุ่มเดี๋ยวนี้
หันไปหา
แปลงร่าง
แซม
อุ้ยหวานอุ้ยหวาน
ไงจริงสิเงี้ยวแตก
ใครอยู่สักแล้ว
เอาหมวกกันน็อกมาเถอะนะ
นี่ละวิธีจับโจรพี่น้อง
เอาแบบจำๆมันก็สิเศร้าบ่
เอาช้ำๆเลย
เท้าเอาหมวก
สิเศร้าเห็นบ่
ปิดหมวกกันนอกไป
ตาผีกับญาติเนาะคนแท้ๆว่าญาติแน่ไหน
ดูก็มากเว้ย
กระดูกไปอาบน้ำ
ยำแล้วยำแล้ว
ไอ้เหี้ยแตก
โอ้ ย ยายติงสีเหี่ยวแตก
จกพะไงจกจก
ยกเลิกๆนะ
จกเลิกๆเอาเลิกๆเอาแบบว่ามี
อะดัก อะดักมัน
เอาแบบตอนได้ละ
มีตอนตอน
โอเค
บักเพกบักเคี้ยเคี้ยอย่างเสีย
บ่บ่มักกันนะ
บ่
โอเค มา
มันมาผลไม้ออกมา บักพริกบักพริกมันก็มาหากับสมมันมาหาบักพริกกับสมเอามัน
โอ้ย
เจอแบบฉ่ำๆเลยบ่
บักเขียเขียมันก็มากิน
เอาหมวกใส่ เอาหมวกใส่ให้ครูจง
เอาอีกบ่ไปเนี่ย
โอ้โอ้เหี่ยวเลยจิแตกเลยจะไม่ได้อาบน้ำ
หืม
หิวหิวนะ
หืม
เออเออจะปล่อยง่ายเด้อเตา
ขอแบบฉ่ำๆ
เดี๋ยว
คือเด็กหน่อยกินยาเนี่ยคือเด็กหน่อยๆกินยา
แว่นตามางามแท้
แปลงร่างมา
แว่นตา
เดี๋ยวยังมึนก็รอดแท้
แว่นตา หมวกก็ใส่หมวก
เอาแบบฉ่ำๆเลยยาย
เย้แล้ว
เขาแบบตอน
แล้ว
ผู้เจ้ากินหยังวางเว้น
โอเคแบบตอนเล่นปะ
กินตำหยังวางเว้น
โอเค
คันอันนั้นเอาบักอันนั้นมาคันตำกุ้งสดเอากุ้งออกมา เอากุ้งออกมา
เอาแว่นตาขึ้นเท้า
เอาแว่นตาขึ้นเออ
แวะ
เอากุ้งออกมาพ่อใหญ่
โอ้ย โอ้ย จบคลิปกับแบบนี้ละพี่น้อง
เอากุ้งออกมาให้มันกินได้มันอยากมัน
มึง อย่าเจอ ไอ้บอกอยากมึน
มันมักตำกุ้งสด มันมักตำกุ้งสดพ่อใหญ่
เอาสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
ป้าสวัสดี
ค่ะสวัสดีป้าค่ะ
กำลังปราบเด็กดื้อมันอยู่เนี่ย
กำลังหยอกกันกับหลาน
ครูเอ กำลังเอาฉ่ำๆให้มันเลยเนี่ย
พี่น้องฝากคลิปนี้ไว้จะมีพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เนี่ย มันชอบซะเหลือเกิน
ยิโลมันมึน
เอาแบบฉ่ำๆใช่มันเนี่ย
อันต้องเจอแบบนี้
คุย
ครับสบายดีครับ
เบิ่งแว่นตา
กำลังปราบมันเด็กพยศอยู่เนี่ย
เออเอา
หนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สิบ
หนึ่งหนึ่งก็เสียบกันนะ
เดี๋ยวกำลังจะแก้ผ้าให้ครูเอดู
เกี่ยผาเบิ้งมาผ่านไปผ่านไป
ว่ามันจะขนาด เออจับไป
ให้กูเอง
บ่ผ่าน โอ้ยบ่ทันแก้ดอก
ผ่านพนะมันต้องแก้
เฮ้ยอย่าแก่อย่าแก่
หนึ่งบวกหนึ่งเป็น ไม่ได้เรียนหนังสืออีกแล้ว เป็นคำถาม เป็นคำถาม
เออ ไอ้ห่า
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด
ยากเลยอันนี้ก็เลยพอแล้วเว้ย
เอาพอลูกกวนกันแล้วพี่น้อง
ยากเลย